สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด เสื้อแดงคนสุดท้าย ทวนความจำเพื่อนครั้งร่วมสู้ ลั่นอย่าทิ้งเด็ก ขอโทษเคยดูถูก มัวช้อปปิ้งเล่นเกม เมื่อวันที่ 27 สิงหาคม ที่อนุสรณ์ 14 ตุลา สี่แยกคอกวัว ถนนราชดำเนินกรุงเทพมหานคร ผู้สื่อข่าวรายงานว่ากลุ่มดาวดิน พร้อมผู้ร่วมชุมนุมส่วนหนึ่ง เดินทางด้วยรถทัวร์จากภาคอิสาน มาจอดยังหน้าอนุสรณ์สถาน 14 ตุลา มีการกางเต็นท์เตรียมจัดพื้นที่สำหรับทำกิจกรรม ผู้สื่อข่าวรายงานว่าประชาชนทยอยมารอร่วมกิจกรรมอย่างต่อเนื่อง บางส่วนนำเสื่อมาปูนั่ง ท่ามกลางการรักษาความปลอดภัย จากเจ้าหน้าที่ตำรวจ สน.ชนะสงคราม และเจ้าหน้าที่หน่วยงานความมั่นคง นอกเครื่องแบบหลายนาย ร่วมสังเกตการณ์ จากนั้นเวลา 18:05 น.นางสาวผุสดี งามขำ อดีตพยาบาลหญิง เสื้อแดงคนสุดท้ายในการชุมนุมปี 2553 กล่าวปราศัย โดยขอโทษเด็กๆเยาวชนว่า ตอนนั้นมองว่าเด็กไทย มัวช้อปปิ้ง เที่ยวเล่น เล่นเกม ยิ่งมีม็อบฮ่องกงยิ่งเสียใจ แต่วันนี้ต้องขอโทษจริงๆ ที่เราดูถูกพวกคุณ และขอบคุณ เพราะก่อนที่จะออกมาเคลื่อนไหว คนเสื้อแดงหมดกำลังใจ เหมือนลูกโป่งเหี่ยวๆแห้งๆ นอนรออยู่บ้าน เพราะแกนนำเข้าคุกไปทีละคน เราหมดกำลังใจ ได้แต่ดูความหายนะหนี้สินที่พอกพูน ความเสื่อมของบ้านเกิดเมืองนอน ทันทีที่พวกคุณออกมา คนเสื้อแดงไปแจม เพราะกลัวคนจะน้อย เพราะกลัวสิ่งที่คุณทำ เผด็จการมันโหดกว่าที่คิด ไม่ว่าจะขอโทษคนเสื้อแดงหรือไม่ ชอบไม่ชอบเราก็ต้องเสือก ถ้าเด็กๆอยากทราบว่าการชุมนุมเราเป็นอย่างไร ถามได้ ที่มาวันนี้ไม่เพียงขอโทษ อยากมาสื่อถึงเพื่อนๆเสื้อแดง เพื่อนยังจำได้ไหม ในวันที่เราสู้ เราสู้เพื่ออะไร ทั้งนี้นางสาวผุสดีได้หยิบผ้าโพกหัวขึ้นมาอ่านข้อความ และว่าจำได้ไหมเพื่อนๆ ยุติธรรมกลับคืนมา เพราะเรารู้สึกว่ากฎหมายไม่เป็นธรรม ปกป้องประชาธิปไตย เพราะเผด็จการทำรัฐประหาร ลมหายใจที่ไม่แพ้ เราทำอะไรก็ผิด ไม่ว่าจะขยับไม่ขยับ ด่าได้หมด หยุดสองมาตรฐาน เส้นใหญ่ เส้นก๋วยจั๊บ ตั้งแต่วันนี้เรายังยึดมั่นต่อต้านเผด็จการเพื่อต่อสู้ประชาธิปไตย เพื่อนๆยังตั้งมั่นอยู่หรือไม่ ถ้าพวกเรายังมีแรงไม่ตาย ยังส่งเสียงได้ อย่าทิ้งเด็กๆ เขาจะเป็นความหวังพาไปสู่จุดหมายได้ ไม่ว่าจะทำอะไรต้องสนับสนุน อย่าขัดขวาง ไม่ว่าข้อเสนออะไร เพราะเขาเอาชีวิตเป็นเดิมพัน สังคมต่อไปคือสังคมคนแก่ สังคมเด็กน้อยลง แต่เขามีภาระแทนเรา ใช้หนี้แทนเฒ่าทารกที่ขยันกู้ พ่อแม่ไม่ได้ให้ของเล่นตั้งแต่เด็ก เดี๋ยวก็เล่นเรือบิน เดี๋ยวก็เล่นเรือดำน้ำ เล่นรถถัง แล้วใครใช้หนี้ นี่หรือคนรักชาติ นางสาวผุสดีกล่าวว่า ทุกอาชีพต้องช่วยกันฟื้น หนุน ให้อนาคตของชาติไปถึงจุดหมาย เมื่อเวลาเราตายจะได้รู้สึกว่าเราไม่ทรยศแผ่นดินเกิด ไม่ได้ขายชาติ ในสังคมที่ครูข่มขืนเด็ก ครูผู้หญิงมาเข้าข้าง ทั้งที่ควรจะเข้าข้างเด็ก การที่เด็กออกมาโวย ใช้สิทธิขอให้ช่วยปกป้องลูก ในฐานะคนเสื้อแดง อยากได้รับคำอธิบาย เปิดโอกาสให้ถาม หรือไปดูได้ที่ ยูทูป จะมีการปราศัยของแกนนำ จะได้รู้ว่าความจริงคืออะไร เราไม่ใช่ม็อบรับจ้าง การเดินทางของคนเสื้อแดง จะตั้งตามสถานที่ที่เราอยู่ หาทุนด้วยการจัดคอนเสิร์ต โต๊ะจีน มาใช้ในการชุมนุม ผลัดกัน เพื่อไม่ให้คนน้อย เรามีเงินกองกลางจากการหาทุนของชุมชน จังหวัด ไม่มีวาสนาดี มีแบงค์พันใส่กล่องข้าวมาให้ ที่มาวันนี้อย่างน้อยอยากให้ทุกคนเข้าใจว่าเด็กทำเพื่ออนาคตของตัวเอง เพราะรัฐบาลมาอยู่ 6 ปี ไม่ได้ทำอะไรเพื่ออนาคตเขาเลย เราต้องสู้เพื่ออนาคต นางสาวผุสดีกล่าว ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากมติชน อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็น ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ